ไหนเนาะ ผ่านเข้าไปในช่วงแรกกับแอนอรดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง พักเศร้าเมื่อยก่อนจักหน่อย จ้า วันนี้คนเยอะจริงๆ
มาแน่นแห้งครับผมมือนี้
จ้า เอออย่าปวดเหี่ยวเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
บ่ปวดจังไหนกินเบียร์เนี่ยนะมันปวดเหี่ยว ผู้ลังคนจะว่ามาเบิ่งคอนเสิร์ตถึงมาเล่นโทรศัพท์เด้เดี๋ยวนี้
เอ้า
โอ
วางสั่น
้ย หมู่ข่อยนี่บอกว่า
ครับ
มึงมึงย่ามมึงมาเบิ่งคอนเสิร์ตมาเที่ยวน้ำหมู่มึงก็อย่าเล่นโทรศัพท์หลาย
เออ
เออ มึงมีบ่มารยาทพะนะ
โอ้โห
หมู่ว่าจังซี่ล่ะ
อุ้ยคุ้นๆเลย
เออมีบ่มารยาทว่าซั่น นะคะจริงๆอยากจะให้ทุกคนสนุกสนานด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าแฟนไม่อยากออกให้มาเที่ยวหรือว่าอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เออ
หรือว่าบางคนเอ่อทะเลาะกับแฟนก็มีนะ ในขณะที่ดูคอนเสิร์ตอยู่ก็มีเออแต่ก็
เนี่ย
บอกบอกให้เขาเข้าใจว่ามาดูแอนอรดีไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้นอกใจนะ ไม่เกี่ยวกันเออ
มาเบิ่งซื่อๆเออ
แค่มาดูคอนเสิร์ตเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปนอกใจไม่ได้ไปมีคนอื่นนะ มันก็ไม่ผิดนะคะ เออ ฮาลังคนมานั่หาเมียอยู่น้ำข่อยกับมีเด้
โอ้ย
มีมี ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มันก็สิหวงเมียเล่านั่นล่ะ
แมนเป็นธรรมดาเป็นธรรมดามาเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะได้พบเจอกับอะไรหลายๆอย่างนะคะหลายๆคนด้วยกับงานคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะ บ้านคอยเตะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ยกในเด้อผู้อยู่ทั้งล่างก็ได้ โอ้โห
เดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตฝากผลงานเพลงช้าๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาสนุกกับน้องเวฟนะ ผลงานเพลงช้ากับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะคะ หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ผู้ชายคนแรกค่ะ เศร้าเมื่อยก่อนจักหน่อย ขอบคุณค่ะ อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ อยู่ห่างไกล หัวใจคอยคำนึง ยามน้องน้ำตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอาย ยามความเหงากระดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืมอ้าวต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากอายมาฝากแต่ฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากอายมาฝากแต่ฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจ จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากอายมาฝากแต่ฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ยานเด้ ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่าท่านบอกไปว่าฮักเขา ยานเจอคำเมาเปรียบเปยขึ้นคานยานน้องบ่สนกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั้นบอกแล้วเด้อว่าเท่าว่าอยู่สมเขา ก็ใจมันมัก สิหาใจจังได้เด้อถึงน้องสิห้องจังใดแต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ก็แม่นสายแน่นแต่เก่าให้โซเข้าข้างสาวเท่าเป็นแฟนผู้บ่าวคุณน้อง สาธุเด้อ สู้ๆในผู้เฒ่าจริงใจนะจ้า พลังแห่งรักนี่มันรุนแรงมากๆเลย
สุดยอด
มักเด็กน้อย
อ่า
มักเด็กน้อยทั้งมักผู้เฒ่าแล้วก็บ่รู้คือกันแต่ว่าความฮักนี่มันดีเบิดเด้จ้า แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องชัยภูมิมื้อนี้พี่น้องเกษตรสมบูรณ์
ยังไง
ขี่ตัว
เอา เอากี่ตัวตีเดี๋ยวนี้พี่น้องอยู่นี่
ขี่ตัวตัว ขอเสียงคนโสดแน่ว่าสั่น
ว่า
นั่น
เอาเอา
ขอเสียงคนที่หนีแฟนมาเที่ยวหน่อย
ห้องเบิร์ดไปเลย
ทั้งหนีแฟนมาเที่ยวทั้งคนโสด ทั้งอยากได้ผัวใหม่กับพ้องกัน
เนี่ย
ขี่ตัวให้ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งคู่กัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อ ใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็อยากนอกอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิบใจอย่าเผลอ น้อง กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง อันบ่คันได้ทายน้ำมูอยู่ติเดี๋ยวนี้ ปาดไปเอาเก้าอี้มายืนอีกต่างหาก
เขาลงทุนแห้ง
โอ้ย
เอาเอา
เอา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 ทายเห็นแล้วเนี่ยขอเวลาจะเคิงสุโมงพอยังจะเอามือลงก่อนพ่อพี่
ขอ
พี่
<laughs> เอายิ้ม
ถ้าหนูเรียกพี่แล้วต้องให้หนูกินขนมหมื่นห้านะคะ โอเค
เก็บ
ฝากผลงานเพลงใหม่ของแอนอรดีด้วยกันแล้วกันผู้สาวอายเกินคือหยังผู้ใดฟังแล้ว ฝากติดตามรับชม <laughs> รับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube แอน อรดี Official ด้วยกันแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตสารอ๋อ อะไร
มันมายืนทาแมนครับผม
เซลฟี่โอเค ถ่ายรูปด้วยกันสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นพยานแล้วก็หลักฐานบันทึกความทรงจำดีๆมือนี้รักผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวเห็นแท้ๆอยู่ในรูป
เซ็ต เซ็ตแท้ๆ
เห็นแท้ๆเลย มา
ยิ้มงามๆเด้อซ้ำบ่ท่านเมา
เอาซับหนาเนี่ยเด้อซับหนาเนี่ยเด้อ สวยๆนะคะสวยๆนะคะ อย่าอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้า โอ้ยเนาะ เอาละเด้อหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้ให้น้องเวฟนะคะมอบความสนุกสนานให้กับทุกทุกท่านกันแล้วกันเดี๋ยวพบกับแอนอรดีในช่วงที่สองอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ